โอ้ยังหน้าเด็ก
โอเค ก็มาสรุปงานนะครับ อันนี้เป็นตัวบอร์ด iMac 21 นิ้วนะครับ part บอร์ดก็จะเป็นเบอร์
เออ ไป ดูฟัง
820-3302-A นะครับ
น่ารักนะ
อาการที่มานะครับก็จะเป็นอาการ ขึ้นติดล็อก EFI นะครับติดล็อก EFI ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีล็อกแบบนี้นะครับมีเป็นล็อก pin นะครับล็อกธรรมดาแล้วก็ มี your computer is disable นะครับ try again in 60 minutes นะครับ มี แบบล็อกแบบ pin แบบนี้ก็มีนะครับ มีล็อกค่อนข้างที่จะหลายแบบนะครับ อันนี้เขาจะ เรียกว่าเหมือนเป็นการล็อก BIOS นะครับ เพื่อที่ไม่ให้เข้าใช้ ตัวเครื่องนะครับ ไม่สามารถสั่งบูตนะครับ ผ่านตัวอุปกรณ์ภายนอกได้นะครับ หรือบางทีอาจจะเปิดเครื่องมาแล้วเจอเลยนะครับ ก็จะเป็นอาการประมาณนี้นะครับ บางทีลูกค้าเขาก็ลืมรหัสผ่านนะครับเราไม่สามารถเข้าใช้งานเครื่องได้นะครับ ก็ต้อง เอามาให้ทางร้านปลดให้นะครับอันนี้ผมก็ทำการปลดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่วิธีการปลดผมก็จะทำการถอดนะครับ อุปกรณ์เม็ดนี้ออกมานะครับนี่ก็จะเป็นตัวเม็ด BIOS นะครับ นี่
อ๋อได้ครับเดี๋ยวทักไลน์มานิดนึงนะครับเดี๋ยวเช็คราคาให้
จะอยู่ใกล้ๆกับตัว sink นะครับ ตัวนี้ก็จะได้รับไฟ3โวลต์นะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมานะครับก็จะเป็น
ได้ แล้วเดี๋ยวแจ้ง
ตัว RT809F ตัวนี้นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะทำการ ดึงไฟล์นะครับ ดึงไฟล์เข้าไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็ มีโปรแกรมช่วยนะครับ ก็คือ RT809F ตรงนี้นั่นเองนะครับ เพื่อที่เราทำการแฟลชไฟล์ที่เป็น ไฟล์ clear มีนะครับ หรือ
เนี่ยพี่
เคลียร์ค่าตัว Lock EFI ตรงนี้นั่นเอง
รูปดูว่าพี่ นี่เลย
นะครับ
ไอ้ที่ไปเรียนวิชาพี่คิดมา
นี่เรียบร้อยนะครับ
เนี่ยพี่ดูเวลาเก็บ
อันนี้ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะนำบอร์ดตัวนี้นะครับ เข้า test กับตัวเครื่องตัว power อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ test ใส่ตัวหน้าจอประกอบให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ก็เป็นไลฟ์สดคร่าวๆนะครับสำหรับการปลด
ใช้
อาการนี้นะครับปลดล็อก
สีตัวเล็กไป ตัดตัวเล็ก
ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีเครื่องติดล็อกแบบนี้นะครับ อยากจะส่งซ่อมก็สามารถส่งซ่อมได้นะครับร้าน Smile IT Service มี
ใช้ไฟเวอร์
10 สาขาด้วยกันนะครับ สามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยครับ ขอบคุณมากครับ